โอ้ แม่นกระดาษอีหยังล่ะนี่ แม่มันเพิ่นให้เสียภาษีตัวนี้ โอ้ มันเสียแพงกันตั้ง 1,000 โอ้ย กำลังว่าสิกินข้าวแซ่บๆ ก็เลยบ่แซ่บซ้ำ โอ้ มันก็เอาแพงนี่คือปีนี้คือ 1,000 พุ้นน่ะ ป๊าด ข้อยสิเอาเงินทางไหนไปเสียบัดเทื่อเนี่ย โอ้ มันเสียแพงพุ้นเว้ย
เอาแม่นเจ้าจ่มหยังก่อยาย แต่เช้า
โอ้ย ทางเทศบาลมาเพิ่นให้เฮาไปเสียภาษีตั้ง 1,000 พุ้นน่ะ
โอ้ อันนี้ก็สิได้ไปเสีย อันนี้ก็ไปเสียคือกัน
เอาแม่นติ
จ้า
ว่าภาษีข่อยเสียผู้เดียว
เจ้าเสียอะไรเป็นได
1,000 พุ้นน่ะ
บ่แพงดอก 1,000 หั่น เสียเพิ่นโลด โอ้ รายได้จะตั้งเป็นแสน
ภาษีหยังล่ะเจ้า
อันเสียภาษี เจ้าเสียภาษีหยัง
โอ้ เจ้า บ้านเขาเจ้าเช่าห้าหลังอยู่ล่ะ
โอ้ย มันก็บ่แพงดอก
บ่แพงดอก บ่แพงก็แต่เนาะ
ข่อยก็สิไปเสียภาษีป้ายคือกัน
ถ้ามื้ออื่นเฮาไปพร้อมใจกันไปเสียภาษีเนาะ
จ้า ไปเสียภาษีเนาะเนาะ
แม่น
ไปเสียพร้อมกัน
เพิ่นเอาไปบำรุงท้องถิ่นเนาะ
จ้า แม่นค่ะ
ถ้ามื้ออื่นเฮาไปเสียเนาะ
จ้า ไม่แพงเลย
ท้องถิ่นดี ภาษีช่วย ท้องถิ่นสวย ภาษีสร้าง เราไปเสียภาษีกันเถอะ